เสน่ห์อันล้ำค่าของผ้าไหมไทยนั้น เป็นที่รู้จักกันมานาน และเป็นที่นิยมมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของเรา ทรงอนุรักษ์ไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงามงดงามของผ้าไหมไทย ซึ่งผ้าไหมของสุรินทร์นั้นเป็นที่เลื่องชื่อมายาวนาน และในทุกวันนี้ หน่วยงานราชการก็สนับสนุนให้นุ่งผ้าไทยในการทำงาน กำหนดวันที่นุ่งผ้าไหม ผ้าไหมไม่ว่าจะอยู่ในผู้สวมใส่คนไหนก็จะดูดีมีสง่า มีราศีจับ เป็นที่ถูกตาถูกใจ และผ้าไหมก็มีหลากหลาย ทั้งผ้าไหม ทอมือ ผ้าไหมสีธรรมชาติ และผ้าไหมสีเคมี เดี๋ยวคลิปต่อไป นานาจะพาชมนะคะว่าเป็นแบบไหน สวัสดีค่ะ